ครับกราบสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ช่องนกเขาใหญ่และกระต่ายเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ มาค่ำนะครับ สำหรับ FC กระต่ายนะครับที่รออยู่นะครับ รอติดตามชมอยู่ วันนี้มีลูกกระต่ายหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ มาแบ่งนะครับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ นี่เบอร์โทรนะครับ 095-630-1417 นะครับ เบอร์นี้เชื่อมไลน์ได้นะครับ นานๆได้ลงเนาะท่านใดสนใจนะครับ อันนี้เป็นกระต่ายสายพันธุ์ไทยนะครับ แถวนี้ อันนี้ดูครับตัว ไม่ใช่เล็กๆนะครับ อายุ 40-45 วันนะครับ พร้อมย้ายบ้าน สองกรงนี้จะเป็นเพศผู้นะครับผมใครต้องการ โทรสอบถามได้นะครับผมส่งทุกจังหวัดนะครับ แข็งแรงสวยนะครับ สีสวย นี่ นะครับ อันนี้เป็นเพศเมียนะครับ มีไทยมีประมาณ 17 ตัวนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับ สวยๆเลย นี่นะครับ สายพันธุ์ไทยนะครับให้ชมก่อน ครับกินอาหารเก่งมากนะครับ สมบูรณ์นะครับ สะอาดอยู่เลี้ยงอย่างดีนะครับผม <laughs> FC นกเขาใหญ่รอก่อนนะครับ ตอนนี้นก ต่อหมดนะครับนี่ เดี๋ยวผมดูให้นกต่อนะครับอันนี้เป็นนิวซีแลนด์ไว้นะครับ เลือดร้อยเหลือคู่หนึ่งนะครับ มีคู่หนึ่งผู้เมียนะครับ นี่นะครับ เป็นนิวซีแลนด์ไว้นะครับ สีขาวตาแดง อายุ 40 วันนะครับพร้อมย้ายบ้านนะครับ ต่อไปเป็น สายพันธุ์ Lion Head นะครับ Lion Head มีคู่หนึ่งผู้เมียเหมือนกันนะครับ นี่เขาจะมีแผงคอนะครับ เปิดแฟลชตาก็จะ เลื่อมๆนิดนึงนะครับนี่เป็นตัวเมียนะครับ สีส้มตัวนี้เป็นตัวเมีย ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ต่อไปเป็นสายพันธุ์มินิเล็กขนกำมะหยี่นะครับ อันนี้เป็นเพศผู้ทั้งคู่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นสายพันธุ์ Teddy Bear นะครับ นี่ สวยมากขนปุยๆเหมือนสุนัขเลย นะครับ นี่ก็เพศผู้ทั้งคู่นะครับ ใครสนใจสายพันธุ์ Teddy Bear โทรสอบถามได้นะครับ มี2ตัวนะครับ กำมะหยี่เดี๋ยวผมพาดูกำมะหยี่อีกมันจะอยู่กับแม่มันผมยังไม่ได้ออกมาเดี๋ยวต่อไป ใจแอนก่อนใจแอนเหลือคู่หนึ่งคู่เมียนะครับ สีขาว ใจแอนร้อยนะครับ อันนี้พ่อของเขา ใจลูกสีขาวนะครับ นี่อันนี้ อายุ 40 วันดูตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ดูครับ ใหญ่นะครับ อันนี้ผู้เมียนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรเลย มีคู่เดียวนะครับผม เดี๋ยว ต่อไป เดี๋ยวพาไปดูกำมะหยี่นะครับ อันนี้ก็กระต่ายกำลังไล่คลอด นี่อันนี้เป็นนิวซีแลนด์นะครับ กำมะหยี่ จะมีกรงนี้เหลืออยู่ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ก็เขาจองแล้ว นี่เหลือตัวนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เช็คเพศ นี่ก็โทรสอบถามกันเนาะ นี่ก็คลอดใหม่นะครับ นี่นะครับกำมะหยี่ ตัวนี้เขาก็จองแล้ว ลายวัว เหลือตัวนี้นะครับ เหลือ3ตัว ผมยังไม่ได้เช็คเพศเหมือนกัน มีผู้เมียนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ อันนี้หย่านมแล้วแต่ผมยังไม่ได้ออกจากแม่เลย เดี๋ยวจะเอาออกไปอยู่ครับ นี่นะครับท่านสำหรับ FC กระต่ายสำหรับหนูขวัญหนูตะเภาก็มีนะครับ อยู่ นี่นะครับ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ นี่ นะครับใครต้องการก็โทรมานะครับ ราคาถูกๆนะครับ นี่ครับนี่ก็ คลอดใหม่นะครับ นี่ครับดูครับ คลอดใหม่เยอะเลยเดือนนี้นะครับ นี่ลูกกระต่าย คลอดใหม่นะครับนี่ไทยลายวัว ไทยสีดำก็มีแต่ต้องรอสักหน่อยนะครับ สีดำ ไทยพื้นเมืองสีดำนี่ นี่นะครับดู นี่ก็คลอดใหม่นะครับเขากัดขนให้ลูกเขา นะครับนี่ กระต่ายไทยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ลูกกระต่ายนะครับ สายพันธุ์ไหนก็โทรสอบถามเอาละกันเนาะ นี่ผมก็ให้ชมพาชมทุกสายพันธุ์แล้วครับ ก็ ท่านใดอยากได้สายพันธุ์ไหนนะครับโนนเท็ดดี้เบร์อย่างสวยเลยนะครับ ก็โทรสอบถามได้นะครับ นี่ ครับกินอิ่มแล้วก็นอนนะครับ กำมะหยี่เพศผู้นะครับ มี2ตัวอยู่นี่อยู่นู่นอีกหลายตัวอยู่4ตัว5ตัวได้ นะครับ นี่นะครับ ไทยนะครับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามนะครับ นี่ครับเบอร์โทร 095-630-1417 นะครับสุทธิประภาฟาร์มกระต่ายเพชรบูรณ์นะครับ ส่งทุกจังหวัดนะครับผมค่าส่งก็ โทรมาสอบถามกันเองเนาะแต่ละจังหวัดราคาไม่เท่ากันนะครับ ค่าส่ง นี่นะครับ โซนนู้นก็มี กำลังทำกรงเพิ่มด้วยนะครับ สำหรับ FC นกเขาใหญ่ก็รอกันสักหน่อยเนาะอันนี้ผมก็รอส่งให้อยู่ นะครับทั้งนกต่อนกฝึกนกมงคลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุปการะไปนะครับเนาะ อันนี้ก็ FC กระต่ายรอนานแล้วนะครับ โทรมาเมื่อไหร่จะลงคลิปอีกนะครับ <laughs> นี่นะครับผม กรงก็จะเป็นแถวๆนะครับ ดูแลง่ายเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะท่านใดสนใจก็โทรสอบถามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม